ขอบมุกขอบใจทางอาจารย์หลายๆเด้อเนาะให้อยู่ดีมีแห้งสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อเจริญในศีลในธรรมเนาะมันยืนอยู่เป็นโฮมโปมไส้ให้ลูกให้หลาน ร่ำมันด้วยมันยืนจะทูเนาะ สุขภาพแข็งแรงแล้วเนาะขอบใจหลายช่วยอุดหนุน
มีรายได้
โดย
พอได้มาซื้อ
ช่วยอุดหนุนร้านอินเตอร์
ให้เพื่อนนี่แหละเนาะ
โดย
เฮ็ดไปที่กับบ่ได้ดอกพี่น้องเฮ็ดพอ
ได้รับผมได้รับเด็กหน่อยเนาะ
เฮ็ดพอแบบว่าเขา ได้แล้วพี่น้องเนาะอีกสิบมื้อบ่ปะ
แต่เก้ามือนะมือสิบกับแม่นนะมือมันมือเท่แล้ว
ประมาณสิบปลายมื้อก็ บุญบ่แค่เนาะ นั่นสิบค่ำ
ไปเนาะ
นี่จะบุญจะดองดิ
อืม ลองนี้ได้ในมือที่อื่นมือฮื้อนี่
โทษดีเนาะ
บุญจะดอง
หายแล้ว
ลุงก็คือว่าเห็นบัตรเชิญอันนั้น
บัดเชิญ
เชิญมันจักเชิญอยู่ที่
ได้แต่ว่าเชิญ
มีหมู่เพื่อนอยู่บ่นี่เลยวะ
อยู่เพื่อนตอนเชิญไปได้อ
บ่ตอนอยู่ตอนกินบ่มีที่ตอนเฮ็ดอันเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำ
เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำบ่ได้มีหมู่เด้มาตอนนี้นะจักมาแต่ใช้หมู่กันมาบัดจอกบัดเชิญ
จักบัดเนาะ
ตอนเกี่ยวข้าวบ่อยลาโทรหมู่มาเกี่ยวซอยดีกว่าว่ะมีหมู่แล้วว่ะ
วันนี้
มีคนครบแล้วว่ะสินะ
มีคนจ้างห้าที่
แบบพองานบุญงานดองโดดบัดเชิญมาที่แช่หรอ ลาโดดบ่จักเขาบัดนี้
เขาจนเขาจนเอ๊ะมาเอาแต่ว่ามันได้ เขาว่าเชื่อมก็เออ
เอาไป อ่ะปลาลุงไงเนาะ มา เปิดห้านตอนสวยปลาลุงไง พอดียังเหลือลูกชิ้นอยู่ประมาณสอง สองสามถุงเนาะเมื่อเช้านี้สนางมาหนึ่งให้มันเบิด แล้วก็ ให้ทางป้าเพิ่นเอามาให้เด็กน้อยกินน้ำแน่เนาะแล้วก็เมื่อแจกยายทางป้าลุงเพิ่นน้ำแน่พี่น้องเลย เอาก็พอดีเบิดงบพอดีเนาะ นางซื้อมาพอดี กับงบที่เพิ่น อ่า อุดหนุนมาพี่น้องเลยเนาะ แล้วก็ สิพักก่อน พักมาหาซักผ้าซักแพรก่อนปะลุงเอ้ยเดี๋ยวจัง ไปเอา มาขายใหม่เนาะ เบิดเกลี้ยงเลยมื้อนี้ไข่ก็ยังเหลือซ้ำนี้เนาะ ยังเหลือประมาณสิบปลายลูกพี่น้องเอ้ย เมื่อแบ่งเขาปลาลุงกินก่อน วานนี่ก็ต้มไข่น้ำเนาะไข่มีไข่น้ำแน่ลูกชิ้นไส้กรอกพี่น้องเอ้ยเอ้า ลูกโป่งเหียบบ่ลูก ชิ้นไส้กรอกแล้วก็จ้ามพี่น้องเอ้ยเนาะที่ได้ไปแจกยายผู้คนเนาะหรือว่าเด็กน้อยก็มีพี่น้องเอ้ย น้อยผู้ใหญ่น้ำแน่เนาะใช้ลูกลูกโป่งเด้ ใช้ ลูกโป่งมันปลิวไปแล้วเพิ่งแม่หาให้แป๊บนึงเข้ามาลูกเข้ามาเข้ามาบ่ได้ใส่เกิบนะ ลูกโป่งมันปลิวพี่น้อง <laughs> ปลิวไปไกลแล้วแม่บ่เอาให้ดอก หืมอาสบายดีป้าลุงก่อนลูก จ้างงามก้มหัวน้ำแหละเบา สบายดี ตู้ก็บ่ได้เอาออกปะลุงเอ้ยมื้อนี้เนาะ เพราะว่าเหลือแต่ของที่เพิ่นซอยซื้อเนาะบ่ได้เอาของมาขายเพื่อเลยพี่น้องเอ้ย เอามือใหม่ก่อนพออีกมื้ออื่นมื้อฮื้อก่อนเนาะ พาน้องอินเตอร์เพิ่นพักผ่อนก่อนลมแห้งพี่น้องเอ้ย มาตากแดดตากลมซุมื้อลูกก็ได้ตากแดดตากฝุ่นเนาะ ตากลม มาพี่ลูกมามามา นะเอ้ยลมวอยวอยพี่น้องเอ้ยหน้าหนาวเนาะ หนาวซื่อๆก็บ่ว่าดอกมันลมแห้งพี่น้องเอ้ยขี้ฝุ่นขี้ดิน เอาหูคอหูดังไปแล้วมาแล้วแม่ไปจกหาไปชังเด้ เอาไว้เอาไว้ เอาไว้ลูก มาเล่นพี่มามามา มาเล่นพี่มาเล่นพี่ มาเล่นพี่ลูกมาไว้ เต๋อ มาพี่ เฮ้ยจักไปหาซอกไปจังมาเอานมนี่อ่ะมาเอานมนี่ไว้ เอานมนมนม มาเอานม เดี๋ยวกะสีพาน้องอินเตอร์เพิ่นปิดห้านเมื่อแล้วปะลุงเอ้ยเนาะเพราะว่าถ้าทาง เราล่าเพิ่นมาแต่นอกก่อนเพิ่นออกไปหาซื้อของใส่เพิ่นพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวถ้าติดรถเมื่อน้ำเพิ่นเนาะ น้องปลาเชอกับลุงก็ออกไปข้างนอกแล้วไปหา ถ่ายคลิปอยู่บ้านน้าแพกว่าเพิ่นว่าเนาะส่วนไปยำอยู่แต่ว่าสนางบ่ได้ไป หาซักผ้าน้องอินเตอร์กันเด้อว่าซั่น โอ้ยไปขี่รถแล้วพุ่นมักรถคือหยังนี่อ่ะพี่ลูกมามามา เอาป้าลุงเอ้ยเนาะก่อนอื่นก็กราบทักทายสบายดีเด้อเนาะสวัสดีสบายดีป้าลุงกันเบิดสุขุสุคน พ่อก็อยู่ห้างค้าน้อยคอยทางป้าลุงเอ้ยมื้อนี้ เหลือลูกชิ้นอยู่บ่หลายกะพอดีเอาเมื่อให้ป้าเพิ่นเอาเมื่อให้ญาติพี่น้องเพิ่นน้ำแน่ป้าลุงเอ้ยเนาะแล้วก็เอาเมื่อกินน้ำแน่ ก็พอดีเบิดเนาะเบิดลูกชิ้นเฮาน้ำแน่เบิดงบที่เพิ่น ซอยมาน้ำแน่เนาะทางพระอาจารย์เพิ่นซอยมาพี่น้องเอ้ยยังลูกมายังมาพี่มา มาพี่ไว้มาพี่มาพี่หนาวปะลูกเอ้ยใส่เสื้อสองสามซอด <laughs> มามาพี่ไว้ เฮ้ยลูกสาวกับผม มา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 ออกให้มา เอ้ยบุญน่ะ มามาพี่เออเออเออเอา มาขี่ไปนี่ขึ้น ลองล่มถึงเลี่ยมซะ ไป ไปจ้าดู ลุงมาแล้วบุ ลุงมาแล้ว แม่นบ่ แม่นลุงเนาะ <laughs> รถสีขาวคือกันแท้ อืมรถสีขาวคือกันคิดว่าลุงค่ะ ยายา เมื่อเนาะบัดนี้เนาะมาหาซักผ้าเนาะ ผ้ากระโจดบ่มีสิใส่แล้วปลาลุงเลยเนาะเต็มตะกร้าสองสามตะกร้าเสื้อเพิ่นแน่เสื้อแม่น้ำแน่ ว่านี่พ่อพ่อเพิ่นมาเอาเอามาซักอยู่บ้านน้ำแน่เนาะเฮ้ยคือจ้าคือจ้า จ้าปลาลุงนะ เร็วๆ จ้า จ้าป้าลุงเด้อ ตัดภาพมาอีกบัดนี้มา อยู่ทางเฮือนป้าใหญ่พี่น้องเนาะ
เย้
ปรากฏว่าเรากับบ่อยู่เฮือนซ้ำมีแต่คนหนีป้าจุกมื้อนี้
สบายดี ป้าเราพาลุงไปอันนั้นไปชุกชลาเนี่ย
หนีปะอะไรมึงทั้งใต้ทั้งเหนือมึงกันเขาก็ดีปะ
สวัสดีเด้อป้าลุงเนาะ
อันนี้ปะ
สมพักเลยอ่ะ
แต่คนนี้
ปากแก้แตกวะ
เออป้าสมพักก็อยู่เฮือนป้าก็บ่ได้เอาลงมาที่เนาะ
สมพักเลยที่เขาก็ว่าเอาลงมากกว่า
แต่เตอสมพักขึ้นไปสู่กินก็บ่ได้เอาลงมาใช่ไหมเอาลงมา
เอาลงมาบนติเขา อ่า
มันออกมายังไงน่ะ
ก็เอาเนี่ย
จังนะ
อ้าวแล้วว่าสิไปอันพระอาจารย์อาจารย์เดี๋ยวพาไป อาจารย์ไปถ่ายคลิปที่บ้านน้าแพกว่ะ
อืม
แล้วก็สิไป ไปไปวัดไปว่าพ่อพี่น้อง ชวนอยู่บ่
แก้มแตกฮะ
บ่ได้ไปดอกว่าเมื่อหาซักผ้าจุกก่อนว่ะ
นี
ซัก่ผ้าได้ลมเนี่ยไปได้ไหมเมื่อสมพักน้ำหมอนะครับ
มันก็นั่นเจอื้ออยู่
เฮ้ยอย่าบอก
ได้ไหม
เด้น่ะอ่า
เข้มจ้ะ
บริเข้มเห็นไหมเว้ย
เช้านี่
จ่อยเอ้ย
ให้ทางป้าเพิ่นเอาใส่กรอกลูกชิ้นมาแล้วพี่น้องเนาะแล้วก็เรือไข่
แล้วก็เพิ่นไปยายหมู่แน่ไอเตอร์ไปยายให้หลานให้น้องเพิ่นแน่น้องอันนี้แน่
แม่นบ่ ยาย ยายญาติพี่น้องแหละพี่น้องเนาะเมื่อวานนี่ก็เอามาให้ ลุงเพื่อนใกล้นำ
ปล่อยมาแค่เลย
เจ๊
ให้เอื้อย
ป้าแล้วไปพมเช้าไปได้
เอื้อยเบลเนาะเอเบลนำเมื่อวานนี่จุกกินไข่ตัวนี้ลูก
แต่มีให้ได้บ่
ไอ้มีให้เด้ให้เติมมาให้ว่านี่ให้บ่
จักแล้วบ่เห็นนะ
ขอยแบ่งถุงให้แล้ว
เออย่าไปให้ได้บ่เห็น
ให้แล้วบ่
ยายกันไปยายกันกินเนาะเพิ่นชื่อแจกให้กินนะ
โดย แบ่งๆกันไปลงไงเนาะ ได้ บุญน้ำเพิ่นน้ำ
ได้บุญน้ำกันเนาะ
เออ เอาหลายไข่ลูก
โดยขอมุขขอบใจทางอาจารย์หลายเด้อเนาะให้อยู่ดีมีแห้งสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อเจริญในศีลในธรรมเนาะหมั่นยืนอยู่เป็นโฮม้โปมไส้ให้ลูกให้หลาน
โอ้ย ทุจ้าลูก โอ ย
ร่ำให้รวยให้มันยืนสาธุเนาะ
ทางนากับขอบใจทางพระอาจารย์เพิ่นหลายๆเนาะ
สุขภาพแข็งแรงแล้วเนาะ ขอบใจหลายช่วยอุดหนุน
ที่ให้มีรายได้พี่น้องเนาะพอได้มาซื้อ
โดย ช่วยอุดหนุนร้านอินเตอร์
นมซื้อแพมเพิร์สให้เพิ่นนี่แหละเนาะ
โดย
เฮ็ดเฮ็ดไปซี่ก็บ่ได้ดอกพี่น้องเฮ็ดพอ
ได้รับกับได้รับเล็กหน่อยเนาะ
แม่นเฮ็ดพอแบบว่าเฮา
มีแห้งพี่น้องเนาะ
ได้เล็กๆน้อยๆแหละเนาะ อ่ะ
ไป
มามาปลาดุงไว้กินข้าว
อืม
เดี๋ยวนะ
อีกแล้ว
อืม
ข้าวกับไข่ลูกสมพักพี่น้องไงเนาะ
โอ้เสียเป็นอย่างเนาะ
มามา
แจ่ว
เอา
อันนั้นได้ซะลูกชิ้นฮอทดอกเบิดแล้วบ่
อ่ะก็เจ็บหัวแต่เก่าเราอยู่ เพิ่นบ่กิน เพิ่นกินนะเด้มาให้หลาน
อืม กินอิ่มเลยเนาะ ไว้กินมื้อใหม่ก็ได้พี่น้องเนาะอุ่นเอา
เอ๊ะ
ใส่ตู้ไว้แล้วก็อุ่นเอา
กัน
สมพัก กระเตอเพิ่นคัดสมพักไว้ ผักบัวบ่
ผักบัวผักกาดน้อยนำกันปนกัน
อืม เตอได้ค่ะลูกกินข้าวบ่กินข้าวบ่
มาได้ไหมลูกอันเสือกกับว่าย่ำไป
เออย่านนั้นว่าเสือไอ้ได้ถือกล้องข่อยที่นี่เป็นกล้องหน้าข่อยบ่ถือ เอาหน่อยจะเมื่อซักผ้าซักแพรจุน้ำ
มันลมอ่ะ
เออล่มเลยมัน
ลมแช่มเนาะ ลมบัดบดได้มันนี่นะ มีบดอีก ฝนสิตกบ่จักเนาะ
เรื่องขึ้นคนนี่ติ
ฝนตกห้ามดอกม่วงบ่จัก โอ้โอ้โอ้
ตกกับเบิดลมแล้วมันนะ
ลมนะ เอาเพิ่นว่าว่าฮอดวันที่ สิบเอ็ด
แจ่วยังเลย แจ่วตำบ่หรือว่าแจ่วปลาปั้มปลาบิ่มบ่
เอ้าแจ่วเอามาแต่นำป้านี่อันนี้เพิ่นเอามาแต่ข้างนี่อันอันแจ่วอันนั้นอันเติมมานั่น
อืมแจ่วปลาปั้ม
เราซื้อนะ
นี่แจ่วอันนี้เพิ่นชื่อนั้น
กินข้าวบ่ลูกมะมาป้อนแล้วไว้
ว่าให้เตอร์ไปเอาน้ำป้ามาให้แม่จ้ำไปคืน
กินข้าวอีกแล้วไปลุงเลยเช้านี้ก็ถ่ายคลิปกินข้าว กับจุกกับลุงให้เบิ่งอีกอะเอ้า
ข้าก็
เอ้าข้าวอ่ะ
ข้าก็จะได้กันดอกมาด้วยข้าวนะ
เฮ้ยเนี่ยปะ คือมาป้อนอีกปะ
กินเนี่ยเด้ กินกับหยังข้าวนี่ กินนะบ่กินแล้วเนาะกินกับจ่าเอ็น
อย่างอื่นน้ำเพื่อนก็ย่างอยู่หั่นน่ะ
กินบ่แล้วกันนี้บ่แล้วก็บ่แล้วแล้วเนาะ
แม่นแล้ว
อืม
กินอยู่ข้าวของกูบ่แล้วเนาะ น่ะงาไม้ดอกจำละมั่งใกล้
ลมอู่อู่เนี่ย
ใกล้เนาะใกล้บุญนาวไปจักบุญเดือนสามนี่
ไม่ได้เลย
เอาบุญเดือนสามก็ไม่สามคำ
ไม่จะทำ
แปด แฮมแปดคำมานี่ เก้า
หมูเดือนสามมันคือบุญกองข้าวบ่อันเดียวกันบ่
สิบสิบเอ็ดสิบสองสามสี่สิบห้า
แม่นบ่
อีกสิบมื้อพอดีแม่เก้ามื้อ
บุญกองข้าวบ่
อืม เออตกแล้วค่ะ บุญของเขาของน้ำแม่
ใกล้แล้วพี่น้องเนาะอีกสิบมื้อบ่ปะ
แปดเก้ามื้อนะมื้อสิบกับแม่นแล้วมื้อมันมื้อแท้แล้วบ่
ประมาณสิบปลายมื้อก็ บุญบ่แค่เนาะ นั่นสิบค่ำ
ไปเนาะ
นี่จะบุญจะดองดิ
อืม ดองนี้ได้นี่มื้อที่อื่นมื้อฮื้อนี่
โคตรดีเนาะ
อยู่บุญบ่ได้เพิ่น
หายแล้ว
ลุงก็คือว่าเห็นบัตรเชิญอันนึง
บัดเชิญนี่
จักจะเคลื่อนมันจักจะเคลื่อนอยู่ที่
แต่เดี๋ยวบัดเชิญดิ
แต่ว่ามีหมู่เพื่อนอยู่บ่นี่ก็ว่า
อยู่เพื่อนตอนเชิญไปได้อ
อ่า บ่ตอนอยู่ตอนกินบ่มีที่ตอนเฮ็ดอันเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำน่ะติ
อืม เกี่ยวเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำบ่ได้มีหมู่เด้บัดตอนนี้น่ะจักมาแต่ใช้หมู่ก็
บัดตอนนั้น
จักเบิดดิ
ฮอดบัดชอกบัดเชิญ
ว่า
จักเบิดเนาะ
เออ
ตอนเกี่ยวข้าวบ่อยลาโทรหมู่มาเกี่ยวซอยดีกว่าว่ะมีหมู่แล้วว่ะอืม
บ่มีหมู่ติ วันนี้หมู่จักเฮาวะ
บ่มีคนคบแล้วว่าสินะ
มีคนจักเฮาติ
อืม บัดพองานบุญงานดองโดดบัดเชิญมาแซ่ๆแล้วว่ะ ลาโหลดบ่จักเขาบัดนี้
เขาจนเขาจนเอ๊ะมาเอาแต่ว่ามันได้
เขาโหลดจักลาซะ
เขาว่าเชื่อมก็เออว่ะ
เอาไปไปเบิ่งบัตรเชิญนำเพิ่นอยู่ว่านน่ะนะ
เราเห็นเดี๋ยวผูกอยู่พี่บ่
แล้วเพราะว่า
ผูกหมองเดียวได้เนาะ
อันไผนี่ลุงว่ะบ่
หืม
บัดเชิญกันแน่แท้บ่จักคนคนติ
จักเหีย อืม
หืมเกิดใกล้เลย
ไผอะบะ
เอ้าน้องนี่แล้ว ด่านแม่เจ้าด่านก็บ้าบ่
อืม
อืม บ้านเฮาอันเมียละบ้านเฮาบ่
ใกล้ยังบ้านเราครับ
อืม
เมื่อไกลครับ
บ้านอื่น บ้านไหนฮะ
มันผัวมันเก่าไหม
อืม
ไปไปคือ
อันนั้นพวกเราเก่งนี่
อืม
ไกลปานใดเนาะหาช่องสิบ่ไกลปานใดเฮ็ดได้มา
อยู่ไกล
มันเฮ็ดแถวเดียวกันเนาะ
เมืองสวรรค์เนี่ย
บ่ได้ กินข้าววะลูก
ไม่กินข้าวกันร่มมั้ย
ดิ้นเปรียวนั่นน่ะ หนาว
เฮ้ยอยู่นะเหรอ
เตอร์เลยจ้ะ
ไอเตอร์เอาชายฉากเวทไปให้ป้าอยู่ชุกชราผู้ใดกับเอ้ยเตี้ยบ่
เออ ทางลุงใหญ่เพิ่นบ่สบายเนาะ
ไม่ได้ถามเราบ่
ไปทุกท่าพี่น้องเลย เออ
ถามเราบ่
เป็นยังวันพี่น้อง
ป้าเอ้ยเป็นยังไงลุงนั่นเราใช้น้ำเกลือบ่คือยังบ่เห็นมาอยู่ เราไข่ได้เราเจ็บหัว
เช้านี่ก็ลงมาอยู่นะมาถามป้าเตอร์ว่าเป็นยังไงวะเมื่อคืนนี่ว่านนี่เพิ่นว่าเจ็บท้องตอนแดงอะเนาะ
เจ็บท้องว่าในกระได
อืม
จะเป็น
ใช่ไหมบ่มัน
ไปแล้วมันปวดท้อง
คือเคยเป็นแล้วสิ มันมาเจ็บท้องพี่น้องเลย แม่
เป็นเป็น
น้องเตอร์เพิ่น มาเจ็บท้องแล้วก็มักเป็นหืดหอบหืดนะ หอบหืด
เป็นหอบหืด
หอบคือหอบคือแมวอยู่เถอะ
บุญกับเมียที่ตะกี้กับเมียเราบ่
ไป
มึง
เมียเราเห็นว่าอยู่นี่นะ ว่าไผ
ป้าเลย
เอาป้า
บัตเตอร์ยาย
เอาป้าแล้วเจ็บท้อง
ตะกี้กับเมียเราบ่มันนี่มันกลัวเราบ่
ปวดหัวบ่
ข่อยว่าบัตเตอร์ เราเจ็บท้องเมื่อวานนี่ว่ะ เจ็บท้องแล้วเป็นหืด เป็นหอบหืดหายใจลำบากนะ อยากจะค่ายคือเมียปอตูนเพิ่นนะ
นี่แหละ เราลงคลิปผัวเรานอนใส่ชะดมอยู่
เมียปอตูนเพิ่นกะ เป็นหอบหืดคือกันเนาะ วางเรือบัตเตอร์จ้ะ
เพื่อนก็จะมาห่ออื่นจักคือกาคือกา
ตายแล้วเฮ้ย
บังจักระบังนี่ได้แล้วเนาะไปจักคนระบัง มันเป็นบาทเดียวสิได้มันบ่เป็นกับพ่ออยู่อยู่บาดเป็นข้าเดียว
หาซื้อหืดซื้อยามากินเลย
คือคืนนี้ได้น่ะมาแต่หน้ากะตอนนั้นตอนในตาเมื่อนั่นกะบ่ได้เป็นหยังแบกไม้ข้ามครัวมาอยู่หั่นน่ะ มาโดด
มันบ่มียาแบบว่าเฮากินแล้วหายเลยบ่หายขาดเลยนะ
ค่ำมาเลยคิดว่าสิไป เจ็บท้องมันนี่ย่าเราบ่ได้ไปน้ำจุกเลยบ่ได้อัดเสียงบอกหมอนี่ว่าไปเอาจุกไงเด้อว่า
อืม
เจ็บท้อง พอดีไอเตอร์มาแม่จะเป็นหยัง
เป็นคนเจ็บท้องเจ็บไส้เนาะ เริ่มเศร้าแมวเชื่อเพิ่น
ท้อง แต่ป้าย่างเมื่อเด้อ เอาเจ็บแห้งดอกบ่ได้เจ็บแห้งบ่ได้มันปวดท้อง
อืม
หายาน้ำป้ามายามันยาน้ำดำมีบ่บ่มีนะยันว่ากินมันบ่แม่น
ยามดำเจ็บท้องคือป้าเชื่อเด้
ท้อง
แม่นว่ามันกินบ่ถือว่า
กินไปสิแล้วเนาะ ไก่กะนาวช่ำหนักเหงาตื้อตัวโยดอยู่นะไอ้ตาเหยียบนะคะเมื่อตีนนะ
ไม่มา
อ้าวไม่มูติค่ะ
ไป อันได้อายมาเลย บ่มีหมู
มีงูได้มาเลยเนี่ย
มาดิน้ำน้องจุกพี่กว่า น้องจุกกับบ่มีหมูคือกัน
กินอยู่บ่นี่
กินเยอะค่ะกินยาแล้วสิปิดกล้องก็สิมากินเต็มที่
เอา
ป้าลุงว่ากินยามใดก็ไม่แรงกินข้าวอ้างอ่ะ
ปิดไปจ้า เดี๋ยวกินข้าวได้กินยัง
กินข้าวกับไข่ป้าลุงนะสมพัก ไข่ทาง ต้มลงมาแต่เพื่อนป้าเชื่อพุ่นแหละต้มเช้านี่แหละเนาะ
น่ะฮะมันน่ะแม่ไว้ให้
ทางพระอาจารย์เพิ่น ซอยอุดหนุนมากอะรวมๆกันพี่น้องเนาะมีทั้งไข่ทั้งจามทั้งฮอนดอกลูกชิ้น
น่ะน้ำโอน้ำจ่องน้ำข่างน่ะ
รวมๆกันให้มันครบจำนวนเพิ่นเนาะ
เป็นได้ลุงน่ะ
เพิ่น อุดหนุนมาก็ประมาณ
ไปแน่
สองพันบาทพี่น้องเลยเนาะ แล้วก็ครบครบพอดีแล้วแล้วก็สีพักผ่อนก่อนจักมื้อจักใดจัง ไปเปิดไม้ ไปซื้อจามมาจามไม้พี่น้องเลย
กินลมก่อนบ่ลมหนาวใช่ไหมติ๊
เลยลมหนาว แจกก็คือมีแต่ญาติพี่น้องเฮาแหละเนาะเมื่อวานในสนามก็แจกหลายผู้หลายคนอยู่ปะลุงเลย
กินยังจบพัก อืมมึงแน่ปากนะแม่บอกให้ล่างออกเถอะไม่ได้เบิ่ง
ไปไกลไปไกลมากก็แจกเพิ่นอยู่เนาะเด็กน้อยเด็กๆผู้ใหญ่น้ำแน่
มือบาย สบายดีนะ
สบายดี
สบายดีเป็นอะไรลุงน่ะ
เลิกตัวหำนะเดี๋ยวมูนะ
ไปแน่
เออใครแน่แล้วรัดแซมเกลือบ่
ใช้เกลือ
กินแม่หมากมุนเลยเตี้ย
อืม
น่ะเออว่าหา
ข้างนะบ่
จ้า น่าเอ้ยไปมากินนะบ่บ่เห็น
ไข่ลูกเอามาติด
เตเตอเด้เตอเอ้ย มาไหมลูก เอาพี่บ้า
มาได้ไหมลูกน้องขอบกระซ้ำนะครับ
กินเป็นบ่ไอ้โลกอะ ไม่เจียวมันนะ
มาอีกบัดนี้นอนแล้วปลาลุงไงพุ่นน่ะ นอนแก้มแดงต้องอยู่ <laughs> แก้มแตกพี่น้องเอ้ยลมหนาวเนาะ บ่แล้วอันเก่าแหละเพื่อสิได้มาต่อให้ปลาลุงเบิ่งกาจนค่ำจนมืด <laughs> มาตะ ให้เตอนอนแต่หึงนะบ่ตะพอดีให้เอ้ยครีมสระหัวให้เมื่อกี้นี้เนาะ ให้เพิ่นเกาหัวให้พี่น้องเอ้ยบ่ได้สระหลายมื้อเลย อากาศมันหนาวนะก็เลยกินง้อสระหัว ลมซ้ำพุ่นน่ะ ป้าก็ยังบ่มาอยู่เป็นจังได เบิดละบ่ น้ำเกลือเพิ่นจะไปหั่นบ่กินนี่
เออผ้าตาเบิ่งเกิดพนกพี่เกิดแม่เบิ่งนุ่มด้วยป่ะ
เออ ทางพ่อใหญ่เพิ่นก็ยังบ่มาอยู่เนาะทางลุงเพิ่นใส่น้ำเกลือพี่น้องเอ้ย ก็เลยมาซ่าแน่เอาถ้าเบิ่งอาการเพิ่นนำกันจักสิเป็นจั่งใดเนาะเป็นหยังเพิ่นว่าน่ะปะ
เลือดเหนียวเลือดยางแล้วไม่ได้หัวจริง
เลือดเหนียวเลือด จางบ่ เจ็บหัวเจ็บหางติจางว่าแต่เฮ้ย เลือดข้นเลือดจาง เอ้ยเนาะคนเฮา สุขภาพแต่ละคนบ่คือกันพี่น้องเอ้ย
ได้หนาใหม่ได้ทุกเลยนะ
เป็นจั่งใด
แตก แตกก็เย็ดออกเยอะ
หมอนจุกยังสิได้ไหม้แต่เฮิงแล้วแต่ละแต่งแต่เริ่มหนาว
เริ่มน้ำกันเนาะ
อืม แก้มแดงตองอยู่พี่น้องเอ้ย <laughs> ถ้านั่นให้อยู่ได้กลางคืนก็ได้ถ้าวาสลีนให้อยู่ อืม ถ้ากันไว้ซื้อแน่ บ่ได้สวยหยังได้ดอกนะแตกเลย ท้ายสั้นปะลุงไงนะสำหรับคลิปนี้ลาปะลุงสำนีก่อนเด้อพอกันมาอีกคลิปหน้าเนาะขอบคุณขอบใจที่เข้ามารับชมพี่น้องเลย
หาบ่หมอแม่ก็เด็ก
ไปสำหรับคลิปนี้ลาแล้วปะลุงสบายดีเด้อ
ไป